ครับอีกต้นนะครับสีแดง คุณภาพผลก็พอใช้ได้นะครับ ก็เริ่ม เปลี่ยนสีนะครับ นู่นติดขึ้นไปถึงโน่นเลย นะครับเนี่ย อันนี้ต้นแม่นะครับ ด้านข้างนี้ก็ต้นลูก นะครับ ก็ติดผล เช่นเดียวกันนะครับ ภูพานเฮได้เปรียบครับ ต้นแม่ก็ออก ต้นลูกก็ออกนะครับ ฝั่งด้านข้างทางโน้นก็ ลูกเต็มคออยู่นะครับ ต้นโน้นที่เราเห็นสีไกลๆโน้นก็ เต็มนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีลูกเต็มเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับชาวภูพานเฮนะครับ ในการที่จะ ผลิตผลไม้ ที่เป็นอาหาร และก็เป็นยาในตัวนะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่าง ต้นสวยงามนะครับ ปลูกประดับได้ ผลทานรสชาติอร่อย เหมือนเกาลัดอัลมอนด์นะครับ ยอดของเขาก็อร่อยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ปลูกตอนนี้ก็ เสียเวลาเฉยๆนะครับ ตัดสินใจปลูกเลยครับ ภูพานเฮ ไม่เชื่อ ก็มาลองดูที่สวนครับ ติดผล ให้ท่านชิมได้นะครับ มียอดให้ท่านชิม นะครับ สวยงามแค่ไหนก็มาชมครับผม